It's the truth that in love and war, worlds collide and hearts get broken. I wanna live like I know I'm dying. Take up my cross, not be
ไม่แน่ โอลาลิสครับโอลาลิส ยูทีวีขับเคลื่อนสี่ล้อ แม่โง่ใครว่ายูทีวีไม่แน่ โอ้ระวังให้ดีนะครับอันตรายครับยูทีวีนี่อันตรายครับ เราจะอดแชมป์กันเพราะยูทีวีนี่แหละนะบ้างเนี่ย แรงมากเลยมาแรงมากเลยสำหรับสุดลงจากลง นี่เห็นไหม โอ้โหแล้ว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  นี่จะเทียบเงินรางวัลสองหมื่นก็เพราะคันนี้ละมั้งเนี่ย <laughs> เอาเพื่อเรื่องใครคุณถาวรถาวรวิ่งอยู่เออแต่วิ่งนอกแม่งกันนะเนี่ย <laughs> ตั้งเวลาให้กดหยุดเวลา อ่าหมายเลขสิบสามทำท่าจะออกหน้านิดหน่อยไม่เบานะครับวิเชียรคุณากรในหมายเลขสามสิบห้าเนี่ย นะครับรถมากทีเดียว ด้านในไม่ยอมครับด้านในยังไม่ยอมในฐานะเป็นเจ้าภาพ ยังไม่ยอม ยังนำหน้าอยู่ลงน้ำกระจายโอ้โหช่างภาพเก็บภาพทันไหมเนี่ยโอ้โหลงใหม่ก็ไป ขอใหม่ก็ที่ด้านใน โอ้โห ขึ้นเนินลูกระนาดก่อนเลยวันนี้ ปลอดภัยครับวิเชียรไม่ยอมครับวิเชียรหมายเลขสามสิบห้า ยังไม่ยอมยังตามอยู่ ด้านในผ่านลูกระนาดไปแล้วโอ้รอบนี้ด้านในปัญญานะนี่ได้เนกิติมาศักดิ์อาจารย์สิทธิเดชเข้าไปว้าเข้าท่าเว้ย เออยังไงยังไงจะกดคะแนนก่อนหรือไม่เดี๋ยวดูที่ จุด จุดฟินิช อ้าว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 เครื่องยนต์ลงน้ำปุบปับปุบปับมีปัญหาเล็กน้อย วิเชียนวิเชียน ผ่านครับผ่านครับ วิเชียรยังตามอยู่เป็นไปตามเป้าครับหมายเลขสิบสามเป็นนายปัญญานะ เดี๋ยวดูเนกิติมาศักดิ์อาจารย์สิทธิเดชอาจารย์หัวหน้าแผนกช่างเชื่อมโลหะเทคนิคนั่นจะวิ่งหยุดเวลานี่ครับใส่เสื้อแดงๆนี่อาจารย์เทคนิคหัวหน้าแผนกช่างเชื่อม หยุดเวลาแล้วโอ้โหแล้วโคเดเวอร์ นี่นะครับ ขันสีส้มๆนี่นะครับสนามสี่ที่กำแพงเพชรเป็นแชมป์นะครับอ้าวประตูเปิดประตูเปิดเปิดประตูก่อน เออนี่ครับคู่นี้ครับน่าสนใจมากครับคู่นี้นะ ระดับแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับ สองครับสนามสี่นี่เป็นแชมป์เลยแล้วรถคันนี้วิ่งได้เจ๋าจริงๆนะครับแต่งเต็มที่เลยทั้งคู่เลยครับรถดีมากทั้งคู่เลยคู่นี้นะครับ มาดูนะครับว่าในรุ่น Open B นี่แชมป์และรองแชมป์เนี่ยจับตาดูคู่นี้ให้ดีนะครับ สองวันนี่ดูคู่นี้นะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดกับหมายเลขหกสิบเนี่ยจับตาดูให้ดีทีเดียวดูนะครับไม่หนีกันเลยไม่ห่างกันเลยนะครับแชมป์ปีที่สี่กับแชมป์สนามที่สองที่พิษณุโลกโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับคู่นี้สุดยอดครับ นี่ โอ้โห เอาละครับมีการยกธงแดงเดี๋ยวจะเป็นหมายเลขอะไรจะแจ้งให้ทราบ หมายเลขหกสิบอัฐกิจฐาน้อยอาจจะวิ่งหยุดเวลาก่อนอายีแสนพิชัยนะครับเด็กชาวพม่าเรานี่เองวิ่งหยุดเวลาเลยเว้ย ติดตามด้วยอาภิชาติอาภิชาติคำเรืองฤทธิ์วิ่งหยุดเวลาเหมือนกันนะครับธนาสาร โอเคสลับลายแล้วครับสลับลาย โอ้โหยังพลิ้วอยู่ ยังพลิ้วอยู่คุณกิตยังพลิ้วอยู่
โอ้ไปไหนน่ะ
เงินรางวัล สองหมื่น บาทสำหรับ Open B นี่สงสัยหมายเลขสิบสอง เอาไปเป็นขวัญถุงแน่นอน ในขนาด ขนาดพีรพลนี่ฝีมือจริงๆนะครับยังตามไม่ทันเลยพีรพล หนักใจแล้วครับสำหรับหมายเลขสิบสองในรุ่นนี้ครับว่าไงว่าไงท่านนิพนธ์ ใครใครไม่บอกรถการ์ตูนไม่แน่ถาวรวิ่งจุดเวลาอีกแล้วเนี่ยข้างในคนวิ่งยับยับยับกันเนี่ยวิ่งแบบหมดเลยเนี่ยตัวเข้าวินทุกที แต่นายปัญญานาวิ่งคันเดียวออกมาแล้วครับกดเวลาที่หลังมาที่หลัง กดเวลาที่หลังมาทีหลังไม่เป็นไร หมายเลขสิบสามกดเวลาก่อนออกก่อน หมายเลขสามสิบห้ากดเวลาที่หลังเอาคะแนนไปบวกกัน เอสที่ผ่านมานะครับไม่จำเป็นว่า นำหน้าแล้วจะชนะไม่ใช่นะครับใครทำเวลาได้ดีที่สุด เวลานะครับไม่ทิ้งห่างนะครับกดเวลาที่หลังออกเวลาที่หลังนะครับแต่ว่าด้านในนั้น โดนไปหนึ่งจุดนะครับโดนบวกเวลาไปสิบห้าวิถึงจะวิ่งหยุดเวลาก่อนแต่ว่าโดนหักแต้มและโดนบวกเวลาไปสิบห้าวินาที หมายเลขสามสิบห้า วิเชียน ถึงแล้วแล้วก็บุลเล่สิริเขตยังนำอยู่ เอาละครับสลับลายไปแล้วเมื่อกี้อยู่ทางซ้าย คุณหมอวราพรขณะนี้มาทางขวาบ้าง เมื่อกี้ยังกดเวลาก่อนดูว่าเอสเอสที่สองนี้จะถึงในก่อน มาดูกันโค้งสุดท้ายนะครับหมายเลขสิบยังนำอยู่นะครับ ยังนำอยู่แค่ปลายจมูกแค่ปลายจมูก ผ่านครับไม่มีเชือกขาด เอาละครับขณะนี้ อยู่ที่ co-driver แล้ว อยู่ที่ความเร็วของ co-driver แล้ว ว่าใครจะวิ่งหยุดเวลาก่อนเอาละวันชัยจิรประเสริฐมีปัญหาซะแล้วมีปัญหาไอ้หลุมนี้ซะแล้ว โอ้ยสักกริน สักกรินตราชู navigator ของหมายเลขสิบหมอวราพรจะวิ่งหยุดเวลาก่อนแล้ว โอ้ยเสรีทัพทองดีเอ้ย กับอัตกิจฐานน้อย ยังดูไม่ออกนะครับยังดูไม่ออกนี่นะครับเร้าใจมากเลยธนสารคำเรืองฤทธิ์ครับ อดีตแชมป์ อดีตแชมป์รุ่นโอเพ่นบีสนามสี่ที่กำแพงเพชร ปีที่ อัตกิจฐานน้อยยังตามอยู่นะครับ คงศักดิ์นี่หนีไปประกอบธุรกิจที่ญี่ปุ่นแล้วปล่อยให้มือสองขับแต่มือสองก็ไม่เบาทีเดียว ยังไงก็แล้วแต่ธนสารยังนำเดมาเลยครับโดยเนินเอียงนี่ว่าไงไอเนินเอียงว่าไง เอ่อมีปัญหาไหมไม่มีไม่มีครับผ่านครับผ่าน เอียงสลับซ้ายขวา อัตกิจยังตามอยู่ อัตกิจยังตามอยู่เอเนินนี่สำคัญเมื่อกี้ เมื่อกี้วันชัยทำท่าจะไม่ดีดูอัตกิจจะผ่านไหม อัตกิจผ่านไหม ผ่านครับโอ้โหสุดยอดยังไงก็แล้วแต่ยังตามธนสารอยู่นิดหนึ่ง อาภิชาติคำเรืองฤทธิ์จะวิ่งหยุดเวลาแล้วอาภิชาติ
Like I know I'm dying.
อา
Take off my clothes, not be afraid.
แสงพิชัย
Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop.